มันไม่เคยเป็นของสะใภ้กากๆอย่างพวกแกเข้าใจไว้ด้วย และเด็กในท้องแกลูกใคร
ฉันดรอรุณี ลูกคนกรีดยางของตระกูลโสมสุริยันค่ะ
เป็นด็อกเตอร์ ก็แค่ที่สำเร็จความใคร่
คุณมีค่ามากที่สุด
หนีไป สมสุริยันสกปรกกับพ่อแก่สกปรกก็สมบัติของกู
โสมสุริยัน ต้องเป็นของฉันคนเดียว